สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อบายอยู่กับน้องผึ้งนัวส์นะคะวันนี้บ่ได้มากินอย่างโชว์มื่อนี้เพราะว่าถ้าอยู่อยู่กับการสอบนะคะอันนี้อยู่หลังเวทีนะคะ มื้อนี้พบกับน้องเผิงว่าเราจะ ซ้อมโชว์น้องเผิงนะคะมื้อนี้ว่าจะโชว์อะไรดีเพลงอะไรบ้าง อันนี้สุดแบบว่า
เอาท่านมาเนาะท่านมาเนาะ
เป็นชุดสำรอง อันนี้เป็นชุดสำรองนะคะ ชุดจริงบ้านมี
ระดาคือสีท่าน
มันต้องใส่ทับไป ไม่ได้แต่งหน้าด้วยมือนี่มืออื่นจะได้แต่งหน้าเพราะว่ามือนี่แบบว่า เอาเบาๆ เปลี่ยนสุดกันละเน่านะคะเพราะว่ายังไม่ได้ซ้อมแบบจริงจังใส่ดนตรีเลยนะคะ และเพลงโชว์เพลงช้าล่ะต่อเพลงไหนเพลงนี้เหรอ เพลงเพลงนี้เหรอเอาต่อเพลงนี้เหรอ แต่ว่าฉันก็ต่อนี่ อันนี้สุดแบบว่าลำลองนะคะชุดจริงรอดูวันที่หนึ่งค่ะ อันนี้สุดไม่ใส่แบบว่า ให้พี่น้องได้ตกตะลี่ นวมเนาะ นักร้องสาวญี่ปุ่นค่ะนักร้องสาว เจอกันกับพี่น้องค่ะว่าเดี๋ยวจะพวกนี้เราจะถ่ายเราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมดูนะคะว่าตอนซ้อมซ้อมโชว์ตอนยังไงอะไรยังไงนะคะ มานั่งคุมงานจ้าให้บอนายไปที่นี่
แล้วผมจะต้าให้เช็คเศร้าให้
ไง ว่าแล้วมันต้องได้แค่อันเก่าว่ะ
เปิดตัวหมอแคนเปิดตัวหมอแคน เอาคือส่งเถ่าได้ครั้งนี่
ผู้ซ้ำว่าใหญ่กว่าเก่าใหญ่กว่าเก่า
คือส่งเถ่าแท้แต่เรานั่งอยู่นี่
ปัดว่ามาสองอันกว่าอันเดียว
ถ้าเจ้าเมนว่าคือส่งเถ่าแท้ว่าสั้น
โอ้ยแคนกับคนมันบ่เข้ากันแท้เนาะ
ตั้งกล้องคอนแขนสั้น
แล้วไงก็เลยมาซอยเรา
เด้อ
สารดุลุยเป็นหมอแคน นัดกันนัดบทกันอยู่ตอนนี้
ก็ไปที่ละมึงบัดนี้ก็เข้ามาแล้วมึงก็หนีซั่นตั่ว
เพิ่นเมื่อยนะพี่น้อง
มันก็คือว่า
นี่ลุยเป็นปอแค่นอนเมื่อยเนาะเอาเราแหงเข่าเนาะให้เราไปเป่าแคนที่หัวหน้ากับอีบาพี่ตัวแล้วโพดแล้วแหงเข่าแหงโพดอัน
คือประมาณว่าอันไปซ้อมมาสินะบ่ไปบ่ไปก็ สินะมันก็ไปเลยสินะมันก็ยืดเยื้อกัน เออ
อ้วนๆซะหมอแคนจะได้มาอ้วนหายเนาะพลึกพะโล
ไปไปแต่งหน้าลิง กูมาขายสวยบ่นะ
มาอยู่ว่า
เลิศ ซ้อมใหญ่มือแรกค่ะมืออื่นเป็นมือมือสุดท้ายนะคะแล้วก็โชว์จริงนะคะ เดี๋ยวได้ค่ะเจแพทย์ขาลังไอเบิง คุณภาพยังแน่นคือเก่าด้วยค่ะ ยังแน่น
โบท็อกออกฤทธิ์ละบ่ เออ
เมื่อกี้แพ้รีเรา
เว้าแห้งไรบักไข่สากลมใส่หน้าท่านผู้ชมเนี่ยล่ะ
คอยอุตส่าห์คอยขอโทษด้วยคอยมานั่งข้างในได้พี่น้องด้วยคอยเป็นเมื่อยคอยเมื่อย
เอาละฮะนี่ฮะนี่เอ้ฮะเอ้ คีย์บอร์ดบ่ เอาคีย์บอร์ดสักกันสั่น
ยุ่งกับหลายหลายยุ่งกับกัดคอย
เอาไหลค่อยบอร์ดไหลสักกันสั่น
คักคักพี่น้องเอ้ย
อา อา ฮะนี่คุณพ่อสภาบุญมาพลังงานนำที่ยังบังยังงาน
ลำซิ่ง งัวได้จำได้บ้องมา
พ่อพ่อที่ไปต้องใช้เสียงมาสิดีละ
งัวละสิลำโจบบ่เนี่ย ลงจะได้กะลงบ่ที่นี่
แล้วแพ้กับพ่อแม่ไก่ยังแพ้กับพ่อแม่ไก่ยายพี่กระไรต่อสู้กับพ่อเฮาเดี๋ยวนี้สิพอมียังหายอะไรกับใจแต่กันยังใจกันไม่อะไรต่างคนใจที่ก็ได้เห็นตังกันแห่ก็ได้เห็นตังกันแห่ตัวสวยของแม่แค่กันชื่อคือก็มีมีอย่างก็ยังใส่หอขนาดก็ยังใจดีเบิ่งอ่า
แล้วแหงเข่า อ้าย
เอาละ ฮานี่นุ่งผมยาวสาวผมมาซะผมใส่ผมปลาเพื่อกินกระดิ่ง
ม่วนผู้เดียวก็ได้ครับบ่ได้ล่ำเนาะ
ผมปลาไหล ปลาไหลสมัยนี้จะเป็นยังไงเพื่อมาเล่น
ม่วนอยู่หลังห้าน
เอากับพี่ก็โอ้ยของของชาติที่อาภาคุณหน่อยคุณหน่อยเดียวฉันชา
ลงแล้วลงแล้ว ลง ลงสู่ก่อน อ้า ย
คนพากันไปทั่วคนพากันไปทั่วหญิงชายทั่วขามรุมจะคู่กันเสกสมจะคู่กันเสกสมคารมนิยมของคนไทยบางคนมีผัวอยู่บางคนมีผัวอยู่ยังคบชูไม่ถึงไงแต่ฉันขออภัยแต่ฉันขออภัยทำใจเราเสียจริงจริงผู้หญิงยากเป็นชายผู้หญิงยากเป็นชายมีหญิงมากมายชายไม่
ม่วนผู้เดียวกันไปหลังม่วนฟ้อนหลังห้าน
ลองถามเขาความจริงลองถามเขาความจริงดูทุกสิ่งคงเปลี่ยนไป
หมอลำมาทองก่อลำหลังหันพี่น้องแต่มันบ่จำบักเต้ย
จากทะเลหา
ภาคไปเนี่ย ภาคไปเนี่ย
ตอนนี้เป็นที่
มาทองก่อลำหลังเวทีพี่น้องเอ้ยมันมันบ่จำคือข่อย
ภาคแล้วภาคแล้ว
สั่งแม่ลงให้แต่ว่า
หาเต้อัน
กลับคืนมา
ลำเต้ยปะนี่
รับเต้ยอย่างเดียว
แต่แต่เต้ยมันมาแก่ก่อลำหลังหันมันบ่ professional คือข่อยไง ไปจื้อบ่ได้จักก่อนเลย
พัน
คือว่า
ที่สองไอ้ล้วน
แวงจื้อบ่ได้
ต้องหามาน้องแต่ว่ารักน้อย
มีว่าตลกปะนี่
เวลาไม่หอกิน
ตลกกับมีเมียพี่น้องเอ้ย
กับลูกสาวเวลาแม่กลับขึ้นมาหนักคนเดือนพฤษภา
อยู่ปุ่นของมันอยู่ปุ่น
พฤษภาสองเราเห็นหน้าเรียงหลักเรียงเราลูกเต่าขอสุขสบายลูกเต่าขอสุขสบายแม้แต่จะไม่ไม่เขียนถึงอาคอนขึ้นมาเสียงดาวบอนขึ้นมาเสียงดาวบอนลูกจากที่นอนไปทำไรไทย เอาละนี่งานนี่ฟังเสียงยาวมาฟังเสียงยาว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 เด้อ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 
ซ่อมหลังหาน
เฮ้ เฮ้ เอา เอาสองหลอกก่อน เอาไหมบ้างลูก
เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง
เด้อเอ้ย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 
ค่อยนี่แหละเมื่อยค่อยเมื่อยนั่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้เสื้อกระเดาแปะตายพี่น้องเพลงแบบมวนปีนี้เพลงแบบเลิศ อาจจะเสียงบ่ดังพี่น้องว่าเพิ่นนะเพิ่นอันนั่งอยู่หลังเวทีนะคะเสียงมันอาจจะดังรบกวนน้องผึ้ง นิดนึงนะคะว่าบ่มีเวลาได้พี่น้องเบิ่งเลยอาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าเออเป็นเบื้องหลังเป็นยังแปลงสิเนาะ พอได้อันแบบว่านะบ่ได้
มันคือจุดจุดจุดอะไร
ซ้อมครับพี่น้องตอนนี้ก็ไปซื้อของไปซื้อยังแบบว่าเตรียม
ฮะ
นั่นนี่นู่น
เอามันมาจะหลอกของที่
เตรียมร่างเตรียมหยังเตรียมสูตรเตรียมน้ำแขวนเตรียมหยังสิ บอกก็บอกซะเด้อ
สองหลอดแต่ที่เรื่องบักข่า
ข่อยตัดสูทมาสามสูทก็ใส่บ่ได้จักสูท บักเตยก็ใส่บ่ได้บ่แม่นแต่ข่อยเด้อ
ทางเราที่สองอยู่เธอกับห้องไปตามวิธีบอกบักข่า
บ้าสุดเพชรของพระท่านมาอยู่
บักเตยใส่บ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวถามเบิ้งรถว่าคอยใส่เนี่ยว่าบ้าเขาตัดเพื่ออยู่
กูกระตัดเพื่อกูกระใส่บ่ได้เขากระตัดหยอกเขาคือเก่า กูเบื่อสองนิ้วบุญ บ่มีแล้วเขาบ่ได้เอามาแล้วเขาบ่ได้แต่งหน้าเนาะแม่ ว่าสิอันไทยสุดโชว์สุดแบบว่าสุดเตอร์สุดไงแบบว่าสุดแบบว่าฟอนต์มันงามๆสุดแบบอลังการงานสร้างให้พี่หน่อยเบิ่งบ่ตามจริงเด้อ
ใส่ว่าไดครับ <laughs> ล่าสุดใส่
ใส่
อ่ะ
ว่าได
บ่ได้
ขอรอบสองไหมเด้อ
เอารอบสองครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผึ้งน้อยไม่ได้ใส่ชุดโซนะคะ สิได้สารหลังเอาเพราะว่า
เด้อ
สร้างประเทศหน่อยก็หนูหนูบ่ได้อ้วนเด้
เอ้ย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 เด้อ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 เอ้ย เฮ้ โอ้
อ้าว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 
มวน
บ่แม่นหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ยังล่ะซุ่ม
ซุ่มหางเครื่องหีแตกพ่ออยู่ เต้นกับบ่เบิ่งกันอีนึงยกขาอีนึงยกตีหีตีแตก
เขาก็เต้นดีของเขาอยู่ได้ล่ะ
มันบ่ได้ผ่านได้ทำนี่
เอาพ่อพานสวัสดิ์ซ้ำนี่พี่น้องคือมักตบมือสวดๆอยู่สั่นน่ะ
ตลกตลก
ให้เกียรติโลโก้ท็อปไลน์ด้วยค่ะ
เต้นแบบไหนเต้นให้เกียรติเดี๋ยวนี้
ดูหนู
เนาะ หนูมันยังมันหนาคือยังอีซ่อนแบบนี้
อ๋อ ดูหนูว่าฉันอีเพนดิสิ
มีสร้างที่หลายตื่น เด้อน้องเอ้ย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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเอ้ย
หยุดหยุดหยุดเฮ้ย บอกเมื่อกอง มาตีนำตีนี่เขาแท้ งวยว่ากูเมื่อย
เสียงเสียง
เตรียมบ่ได้
เสียงมึง
เดี๋ยวมาเป็นยัง
เสียง
โอ้ย
หามเลย แม่เต้นข้างเต้นแล้วจะหลงเสียง
เอ๊ะ หลงเสียงกับบ่ว่าดอก
เป็นหยัง
แล้วต้องเต้นว่าสั่น
เป็นหยังแม่
ให้หำฟงบงบง
ไปแล้วล่ะพี่น้องเออไปหาเปียกสุดสะบงสะพาถ่ายซ้อมล่ำก่อนเพราะว่าอย่าหลง จื้อเนื้อก้อนนี่บางในท้องละนี่บางในท้องละนี่บางในย่านหลงบางในหลงก้อนข่อยได้นี่ ไปแล้วค่ะฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้ำผึ้งด้วยนะคะเดี๋ยวพยายามจะถ่ายเบิ้งทุกมือพี่น้องเอ้ยอันบอกค่ายาก ขอบคุณในไม่ข้ามโฆษณาน้ำผึ้งนะคะ ไปแล้วนะคะ